กลับมาพบกับดวงรายสัปดาห์กับสุดสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงรายสัปดาห์ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง หก กันยายนค่ะ ดวงแต่ละราศีนะคะจะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยราศีมังกรนะคะ การเงินจะได้เงินก้อนโตจากผู้ใหญ่ทำให้คุณมีไอเดียดีๆ อยากจะต่อยอดเงินที่ได้มา อยากเอาเงินไปลงทุนบางอย่างค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ มีการรวมกลุ่มกับคนรอบข้างทำโปรเจกต์ใหม่ๆ แถมจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีคอยช่วยเหลือด้วย ด้านใครนะคะที่มีงานประจำอยู่แล้ว ก็มีแววจะได้งานพิเศษเข้ามา มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสดจะพบรักต่างวัย แต่ดูแล้วคนรอบข้างไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่ คุณเลยลังเลว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงตัวกัน ส่วนคนมีคู่นะคะ อยู่กันไปแบบไม่ค่อยมีความสุข มีแต่ทะเลาะกัน จะเลิกก็ไม่กล้านะคะ ได้แต่ทนเหนื่อยใจไปอย่างนี้ค่ะ ส่วนราศีกุมนะคะ การเงินมีเกณฑ์ใช้เงินเพื่อการลงทุนบางอย่าง เพียงแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เปรียบเสมือนหว่านพืชทิ้งไว้แล้วรอมันออกดอกออกผลค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ จังหวะงานเริ่มลงตัวมากขึ้น รู้สึกว่าอะไรๆก็เข้าที่เข้าทาง ปัญหาที่เคยมีก็จะหมดไป รวมถึงศัตรูนะคะ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ด้วย นอกจากนั้นนะคะ จะได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถมากขึ้นค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะหายเงียบเหงาเสียที มีโอกาสเจอเนื้อคู่แบบติดจรวดในงานสังคมหรือระหว่างเดินทาง ส่วนคนมีคู่นะคะ ถือเป็นช่วงเวลาประนีประนอมกัน คุณจะเห็นข้อดีของเขามากขึ้น มีโอกาสชวนกันไปท่องเที่ยวและทำกิจกรรมใหม่ๆด้วยกันค่ะ ราศีมีนนะคะ การเงินมีรายได้เข้ามามากขึ้น ด้านใครนะคะ ที่คิดจะทำธุรกรรมการเงินใดๆ จะต้องระวังให้มาก มีโอกาสเจอคนคิดไม่ซื่อหรือจ้องเอาทรัพย์สินของคุณอยู่ การงานนะคะ โหมงานหนักน่าดู เพราะคุณมัวแต่เอางานมากองไว้ที่คุณ อาจเพราะว่าคุณเนี่ยกลัวคนอื่นมาจุ้นจ้านหรือแย่งผลงานของคุณไป แต่ดีที่เจ้านายเนี่ยเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ดังนั้นนะคะ ถึงงานจะหนักหน่อย แต่คุณก็ไม่ท้อค่ะด้านความรักนะคะ คนโสดความรักจะรุ่งมากเป็นพิเศษ โอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจ แถมอีกฝ่ายเนี่ยโปรไฟล์ดีด้วย แม้จะมีคู่แข่งในความรักบ้างนะคะ แต่คุณก็จะเป็นฝ่ายคว้าใจเขามาครอบครองได้ในที่สุดค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยดูชัดเจนกว่าเดิม มีโอกาสได้ลงหลักปักฐานกับแฟน มาต่อที่ราศีเมษนะคะ ใช้จ่ายคล่องมือ มีรายได้เข้ามาตลอด แถมคุณยังไอเดียแพรวๆ หาวิธีทำเงินใหม่ๆเรื่อยๆ เอาเงินที่ได้มานะคะ ไปต่อยอดอีก ทำให้ฐานะเนี่ยขยับขยายกว่าเดิมค่ะ ในขณะที่การงานนะคะ เจ้านายจะวางใจคุณมากกว่าเดิม ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีหน้ามีตา มีโอกาสได้รับผิดชอบงานสำคัญนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นมาก เจอคนรอบข้างสนับสนุนให้คุณกล้าทำอะไรใหม่ๆ คุณจึงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีเป้าหมายในการทำงานมากขึ้นค่ะ ความรักนะคะ คนโสดยังไม่ค่อยมีดวงความรัก คนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะคุณดูออกว่าเขาเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกเท่านั้นด้านคนมีคู่นะคะ คุณมัวแต่ลำพองใจว่าแฟนต้องยอมคุณทุกอย่าง จนคราวนี้เจอเขาไม่ง้อ เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันค่ะ มาต่อที่ราศีพฤษภนะคะ การเงินแม้จะมีรายได้สะพัดเข้ามา แต่ก็ปวดหัวเรื่องแบ่งผลประโยชน์กับคนอื่น เพราะอีกฝ่ายเนี่ยก็อยากได้มากกว่าที่คุณคิดไว้ ระวังจะลากยาวจนเป็นเรื่องใหญ่นะคะ การงานนะคะทำงานแบบไม่ค่อยมีสมาธิ มีเกณฑ์ทำงานผิดพลาดจนเป็นเหตุให้เจ้านายเนี่ยตำหนิ หรือลงโทษคุณอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ อีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าจะมีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านาย ซึ่งคุณเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ด้านความรักนะคะ คนโสดจะมีความรักที่ลงตัวมากขึ้น มีคนแนะนำให้รู้จักคนที่คุณเนี่ยก็ถูกตาต้องใจอยู่แล้ว ส่วนเขานะคะก็แอบปลื้มคุณอยู่ด้วยค่ะ ส่วนคู่รักนะคะ แม้จะงอนกันบ่อยๆ แต่ความจริงก็ยังรักกันดีอยู่ มีเกณฑ์ได้ของขวัญมีค่าจากแฟนด้วยค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ การเงินเจอแต่คนทำให้คุณเนี่ยเสียเงิน หรือทำให้ของมีค่าสูญหายค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีรายจ่ายเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย ในขณะที่การงานนะคะมีแต่ปัญหาเข้ามาให้แก้ไม่หยุดไม่หย่อนเลย มีเกณฑ์ถูกเพื่อนร่วมงานก้าวก่ายงานของคุณนะคะ แถมเจ้านายเนี่ยเข้าข้างฝ่ายนู้นซะด้วย คุณจึงอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกจากนั้นนะคะ มีเกณฑ์ไปร่วมงานสังคมอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่อายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่อ่อนวัยกว่านะคะ เป็นแม่สื่อให้คุณรู้จักกับเนื้อคู่ค่ะ ด้านคนมีคู่นะคะ จะมีเรื่องให้คุณเนี่ยคิดมากเรื่องคนรักเก่า หรือความหลังเก่าๆ แต่เพราะความน่ารักของแฟนนะคะทำให้คุณทำใจและปรับตัวได้มากขึ้นค่ะ มาต่อที่ราศีกรกฎนะคะ การเงินมีโอกาสจะได้โชคจากผู้ใหญ่ เช่นได้มรดก ได้เงินอุปถัมภ์ ได้ช่องทางหาเงินใหม่ๆ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีรายจ่ายเพื่อพาหนะและที่อยู่อาศัยมากเป็นพิเศษด้วยค่ะ การงานนะคะจะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆที่ท้าทายมากขึ้น คุณเลยได้พบความสามารถใหม่ๆของตนเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ควรต้องระวังเรื่องอารมณ์ให้ดี เพราะคุณมักจะฉุนเฉียวง่าย ทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายค่ะ ความรักนะคะ คนโสดแม้จะเจอคนใหม่เข้ามา แต่ก็มักจะมาแบบไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ ชอบหลอกใช้ หลอกให้รักเล่นๆ พอสมหวังนะคะ ก็ตีตัวออกห่าง ด้านคนมีคู่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอคนใหม่เข้ามาทำให้ใจคุณไขว้เขว จนไม่รู้จะเลือกใครดี ระหว่างคนใหม่กับคนปัจจุบันที่คบอยู่ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ การเงินจะวางแผนใช้เงินซื้อของที่อยากได้มานาน มีเกณฑ์ได้ลาภลอย ได้เงินก้อนโต สามารถเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนนะคะ เพื่อให้เงินเนี่ยงอกเงยมากขึ้น ในขณะที่การงานนะคะ มีเกณฑ์ย้ายงาน หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยอาจจะหมายถึงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆ ดังนั้นนะคะ อาจจะต้องทำงานหนักมากเป็นพิเศษหน่อย แต่ดีเนี่ยที่คุณจะได้ผลงานจากการทำงานครั้งนี้ จึงพอมีกำลังใจและหายเหนื่อยค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะได้เจอคนที่น่าสนใจ นิสัยเข้ากันได้ดี จนคุณเนี่ยปลื้มเขามากเป็นพิเศษ ส่วนเขาเนี่ยก็สนใจคุณเหมือนกันค่ะ ด้านคู่รักนะคะ แฟนมีการปรับปรุงตัว ใส่ใจคุณมากกว่าเก่า จนคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นที่พึ่งได้มากขึ้น ราศีกันนะคะ การเงินผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์ทำให้การเงินเนี่ยดีขึ้น แต่ระวังนะคะ ซื้อของมีตำหนิหรือไม่สมราคามาค่ะ การงานนะคะ สัญญาณดีว่าเจ้านายเนี่ยไว้วางใจคุณยิ่งขึ้น เช่น มอบหมายให้คุณทำงานสำคัญ หรือได้ริเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีแนวโน้มจะสำเร็จด้วยดีนะคะ ส่วนใครที่อยากเปลี่ยนงานก็จะเจอโอกาสที่ดีเข้ามาหาค่ะ ความรักนะคะ คนโสดเนี่ยชอบใครก็กลุ้มใจ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยจะมีคนเข้ามาแสดงตัวเป็นคู่แข่ง จนคุณเนี่ยอดหึงหวงไม่ได้ ในขณะที่คนที่คุณหมายปองเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีด้วยว่าจะเลือกใคร ส่วนคู่รักนะคะ กลุ้มใจเพราะแฟนเนี่ยเริ่มทำตัวเจ้าสำราญ ชอบโชว์ตัวว่าโสดกับคนอื่นทำให้คุณหึงหวงค่ะ มาต่อที่ราศีตุลนะคะ การเงินลูกหลานหรือบริวารเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้ แต่ช่วงนี้คุณมีรายจ่ายเพื่อการเดินทางสูง จึงเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ การงานนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ จะมีโอกาสได้ลูกค้าดีๆ เจอช่องทางใหม่ๆ ในการทำธุรกิจมากขึ้น จะมีโอกาสรู้จักคนใหม่ๆ และเจอผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาเกื้อกูลคุณในอนาคตค่ะ ความรักนะคะ คนโสดความรักคับอกได้แต่รักเขาข้างเดียว โดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้แคร์คุณเลยด้านคู่รักนะคะ เจอมือที่สามเข้ามาแทรกเป็นเหตุทำให้แฟนเนี่ยเอาใจออกห่างคุณเพราะมัวแต่หลงคนใหม่ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ การเงินควรจะบริหารเงินให้ดีๆนะคะ เพราะมีแววหมดเงินไปแบบไม่รู้ตัว มัวแต่ใช้เงินเพลินนะคะ หาเงินได้เท่าไหร่เนี่ยก็ใช้เยอะเท่านั้น ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมีรายจ่ายเพื่อบริวารมากเป็นพิเศษค่ะ การงานนะคะ เหนื่อยสายตัวแทบขาดนะคะ มีแววเจ้านายจะมอบหมายงานให้มากขึ้น แต่ดันเป็นงานที่ไม่ได้หน้าไม่ได้ผลงาน จะบอกว่าถูกคนอื่นหลอกใช้ก็ได้ค่ะแนะนำว่าควรเคลียร์งานให้ดีตั้งแต่แรกจะได้ไม่เหนื่อยมากนักค่ะ ความรักนะคะ คนโสดได้แต่แอบรักแอบมองชอบใครนะคะ ก็เจออุปสรรคจากคนที่คอยห่วงก้าง เพราะว่ากลัวคุณเนี่ยมาแย่งคนที่หมายปองไป ด้านคู่รักนะคะ แฟนทำท่าไม่แคร์คุณบ้างเลย แต่คุณก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ แถมเริ่มมองหาคนใหม่ๆไว้แล้วด้วยค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะ ราศีธนูค่ะ การเงินดีใจด้วยนะคะ จะได้ข่าวดีเรื่องเงินเข้ามา มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันแต่มีข้อควรระวังค่ะ จะเจอคนอิจฉาได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะมีรายจ่ายเพื่อการเดินทางมากเป็นพิเศษด้วยค่ะ การงานนะคะ คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจส่วนตัว โดยจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามนะคะ ใครที่เจรจาเรื่องงานหรือดีลงานกับใครอยู่เนี่ย ระวังเจอคนเอาเปรียบคุณอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นรอบคอบหน่อยก็ดีค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะปิ๊งรักใหม่ โดยอีกฝ่ายเนี่ยจะมีบุคลิกเป็นตัวของตัวเองสูง นิสัยเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งเนี่ยก็หัวแข็งหน่อย แต่ดันเข้ากับคุณได้ดี ด้านคนมีคู่นะคะ จะมีแฟนเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ รู้สึกพึ่งพาเขาได้มากขึ้น มีเกณฑ์ชวนกันเก็บเงินด้วยกันค่ะ เราก็อัปเดตไปครบทุกราศีแล้วนะคะ กลับมาติดตามดวงรายสัปดาห์ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า ระหว่างนี้นะคะ สามารถอัปเดตดวงรายวันได้ที่ sudsapda ดอท คอม หรือทางแฟนเพจสุดสัปดาห์แฟนคลับ และทาง Twitter สุดสัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ